สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูแพรทิพย์คล้ายเจริญสุขนะคะ จะมาแนะนำสายการเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพ หรือเราจะเรียกย่อๆว่า Health Science นะคะ ซึ่งสายการเรียนนี้เป็นสายการเรียนใหม่ที่โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดทำขึ้นนะคะ เนื่องจากความสนใจของนักเรียนในปัจจุบันค่ะเริ่มต้นกันที่ความสำคัญของสายการเรียนนี้นะคะ ทุกท่านจะสังเกตเห็นไอคอนที่คุณครูกำลังโชว์อยู่นะคะ จะเห็นว่าในทุกๆช่วงวัยและทุกๆสภาวะการของมนุษย์เรา เราต้อง พึ่งพาวิทยาศาสตร์สายสุขภาพ เพราะมนุษย์ทุกคนต้องการมีสุขภาพกายและใจที่ดีในทุกๆช่วงวัยของชีวิตนะคะ ดังนั้นคุณครูนะคะได้ทำการจัดกระทำข้อมูลนะคะ โดยเปรียบเทียบจำนวนบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เทียบกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เราจะพบว่า หากนักเรียนเรียนในสายการเรียนนี้จะมีโอกาสในการเข้าทำงานในสายการแพทย์และสาธารณสุข เนื่องจากว่ามีตลาดแรงงานรองรับอยู่นะคะสายการเรียนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ พยาบาล ทันตแพทย์ หรือเภสัชกรยังคงเป็นที่ต้องการค่ะ ซึ่งคณะและสาขาที่เกี่ยวข้อง หากนักเรียนจบการเรียนในสายวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ เด็กๆจะสามารถเข้าเรียนในคณะหลากหลายเลยค่ะ โดยพื้นฐานก็คือ หก คณะดังที่คุณครูแสดงให้ดูบนสไลด์นะคะ แล้วก็มีอีก หก คณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬา เทคนิคการแพทย์ หรือแม้กระทั่งอาชีวอนามัยและความปลอดภัย หรือที่ทุกท่านรู้จักกันในนามของจปวิชาชีพ ก็ต้องเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สายสุขภาพค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในโรงเรียนในแต่ละโรงเรียนก็จะมีสายการเรียนที่หลากหลาย และทำไมต้องมาเลือกเรียนกับเรานะคะ สาเหตุที่ทุกท่านต้องเลือกเรียนกับมอพอนะคะ เพราะว่าเรามีหลักการบริหารหลักสูตรด้วยกลไก เอ็ม พี เอส System นะคะ นั่นก็คือตัว M เรามี เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ บุคลากรผู้เชี่ยวชาญ และมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการเรียนรู้ค่ะ ตัว P ก็คือเรามีลำดับขั้นในการเรียนรู้ นักเรียนได้ปฏิบัติจริง แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก ในขณะที่ตัว S ก็คือเรามีหลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตร มีการประกันคุณภาพนักเรียน แล้วก็มุ่งมั่นเพื่อเป้าหมาย โดยเป้าหมายของหลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของ Health Science ก็คือผู้เรียนประสบความสำเร็จตามที่ผู้เรียนได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ค่ะ นี่คือตัวอย่างบุคลากรของเรานะคะ ที่จะมารับผิดชอบในส่วนของสายการเรียน Health Science นี้ค่ะ โดยบุคลากรทุกท่านนะคะ จบสายตรงที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ ดังนั้นเด็กๆที่มาเลือกเรียนกับเราก็จะได้ความรู้ที่ลึกขึ้น แล้วก็ได้ทำวิจัยปฏิบัติจริงในห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐานด้วยค่ะ โดยหลักสูตรของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็นระดับก็คือ ม สี่ ม ห้า แล้วก็ ม หก โดยจะเป็นเนื้อหาวิชาที่เรียนเพิ่มขึ้นมาจากสายวิทย์คณิตปกตินะคะ ดังนั้นเด็กๆจะยังได้เจอฟิสิกส์เคมีชีวะ คณิตศาสตร์พื้นฐานและคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเหมือนเดิม แต่ว่าจะได้เรียนสายการเรียนวิชาเหล่านี้เพิ่มขึ้น ในระดับชั้น ม สี่ เด็กๆจะได้เล่นเกี่ยวกับจุลชีววิทยา นั่นก็คือตัวเชื้อรา และก็แบคทีเรียที่มีความปลอดภัย โดยจะได้ทำการทดลองในห้องปฏิบัติการค่ะ ในระดับชั้น ม ห้า เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับฟิสิกส์การแพทย์ ได้เล่นเกี่ยวกับเรื่องของรังสีนะคะ แล้วก็ได้ทำแลบเกี่ยวกับเอนไซม์ โดยจะอยู่ในวิชาชีวเคมีเพื่อวิทยาศาสตร์การแพทย์ และที่สำคัญก็คือจะได้ทำโครงงานที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สายสุขภาพค่ะ ในระดับชั้น ม หก นะคะ เด็กๆจะได้สัมมนา งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สายสุขภาพนะคะ โดย เทอมที่หนึ่งจะเป็นการสัมมนาเป็นภาษาไทย แล้วก็เทอมที่สองจะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ จากที่คุณครูได้เกริ่นไปตอนต้นว่าเรามีความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภากาชาดไทย สถาบันวิจัยมะเร็งแห่งชาติ คณะสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณนะคะ รวมถึงอาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็จะนำเสนอช่วยเราในการพาเด็กๆไปเข้าร่วม แล้วก็นำเสนอทางวิชาการ เมื่อเด็กๆทำงานวิจัยของตัวเองเสร็จสิ้นด้วยค่ะ กลไกที่จะทำให้หลักสูตรนี้ประสบความสำเร็จแน่นอนว่าต้องร่วมมือกันทั้งผู้ปกครอง ครู แล้วก็นักเรียนนะคะ เงื่อนไขของนักเรียนก่อนจบการศึกษานะคะ หลักสูตรนี้ต้องการให้นักเรียนมีผลการทดสอบวัดระดับภาษาอังกฤษที่ได้มาตรฐาน รวมถึงได้เข้าร่วมการรับฟังนำเสนอทางวิชาการด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ และก็มีโครงงานทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ โดยข้อสองและข้อสามเนี่ยเป็นกิจกรรมที่หลักสูตรจัดให้อยู่แล้วนะคะ ส่วนในข้อหนึ่งอันนี้นักเรียนจะ ไป วัดระดับภาษาอังกฤษด้วยตนเอง แต่ว่าภายใต้คำแนะนำของคุณครูที่ปรึกษาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะคะ แล้วก็ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรสายการเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพหรือว่า Health Science ของเรา แล้วเจอกันในชั้นเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ